ต่อไปจะเป็นการย้ายข้อมูลของ Joomla นะครับ จากบนเครื่องเราขึ้น Server นะครับ ก็หลังจากที่เรามี Server เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องใช้ข้อมูลสำหรับการโยนไฟล์ขึ้นไปก็คือข้อมูล FTP นะครับ ข้อมูล FTP แล้วก็ในการเซตฐานข้อมูลของตัว Joomla ก็ต้องใช้ข้อมูลในการ Connect Database ด้วยนะครับ ก็เตรียมข้อมูลที่จำเป็นให้พร้อมนะครับ แล้วก็เริ่มย้ายข้อมูลจากเครื่องเราขึ้น Server เริ่มต้นก็เปิดตัวโปรแกรม filezilla ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ชื่อโฮสต์นะครับ ตามข้อมูลที่เราเตรียมไว้ จะเป็นชื่อโฮสต์ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็คลิกเชื่อมต่อด่วนโอเค ไฟล์ข้อมูลไฟล์ฝั่งซ้ายมือจะเป็นไฟล์ Joomla บนเครื่องเรานะครับ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นไฟล์บนเครื่อง Server นะครับ ตอนนี้บนเครื่อง Server เนี่ยยังไม่มีไฟล์อะไร เราก็จะโยนไฟล์ Joomla ของเครื่องเราเนี่ยขึ้นไปติดตั้งบนเครื่อง Server นะครับ ก็สามารถลากไปวางหรือว่าคลิกขวาแล้วก็อัปโหลดก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไฟล์มีจำนวนมากก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ ก็ระหว่างนี้ให้ย้ายข้อมูลจากฐานข้อมูลจากเครื่องเราไปไว้บนเครื่อง Server ก่อนนะครับ วิธีการย้ายก็คือ เข้าไปที่ phpMyAdmin ของเครื่องเราก่อนนะครับ ก็ localhost /phpMyAdmin นะครับก็เลือกฐานข้อมูลที่เราต้องการอัปโหลดขึ้นไปบน Server นะครับ แล้วก็ Export นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ ใช้ค่า default ได้เลย คลิก go ก็จะได้ไฟล์ SQL มานะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เรา Export ตัวฐานข้อมูลบนเครื่องเราเสร็จแล้วเราก็ เข้าไปที่ phpMyAdmin ของเครื่อง Server นะครับ มันก็จะถาม username password เราก็กรอก username กับ password ที่เราเตรียมไว้ คลิกที่ชื่อ ฐานข้อมูลที่เรา ต้องการนะครับ แล้วก็ เลือก import แล้วก็ browse หาไฟล์ที่เรา export มาเมื่อกี้นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ go เลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็ย้ายฐานข้อมูลจากเครื่องเรา นะครับ ขึ้นเครื่อง Server เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่รอไฟล์ รออัปโหลดไฟล์นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราอัปโหลดไฟล์ขึ้น Server หมดแล้วนะครับ ก็ จะได้ไฟล์ เหมือนกับฝั่งเครื่องของเรานะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราเปิดไฟล์ configuration ขึ้นมานะครับ คลิกขวา แล้วก็เลือกดูแก้ไข ก็ปรับ ข้อมูลในการเชื่อมต่อ กับ Database ใหม่นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยชื่อฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ username กับ password ที่ใช้ เชื่อมต่อฐานข้อมูล โอเค เสร็จแล้วก็มาดูที่หน้าเว็บนะครับ ว่าสามารถเข้าได้หรือเปล่า โอเค ให้เรา แก้ไขชื่อไฟล์ index.html ก่อนนะครับ เสร็จ ก็จะได้ หน้าเว็บเหมือนบนเครื่องเราเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูล ที่อยู่ของตัว โฟลเดอร์ temp กับโฟลเดอร์ log เนี่ยมันยังไม่ถูกต้องนะครับ ให้เราเข้าไปแก้ที่ ส่วนของผู้ดูแลระบบนะครับ ตรง path log จะอยู่ที่แท็บ System นะครับ แล้วก็ path to log folder ตอนนี้มันเป็น ที่อยู่ของเครื่องเราอยู่ แล้วก็ตรง Server จะมี path to temp folder นะครับ ก็เป็นที่อยู่บนเครื่องเรา ทีนี้เราจะดูที่อยู่บนเครื่อง Server ยังไงนะครับ ก็ให้มาที่ตัว System Information นะครับ ตรง PHP Information มันจะมี path อยู่นะครับ ตรง document root นะครับ ให้เราก๊อป ตรง document root มา ก๊อปไว้แล้วก็มาที่ global configuration นะฮะ แท็บ System ตรง log นะครับ ก็วาง path ที่เราก๊อปมา จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงแท็บ Server นะครับ Folder temp นะครับ ก็เหมือนกันวางไป แล้วก็คลิก Save and Close นะครับ โอเค ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้แสดงว่า ไฟล์ configuration มันเขียนไม่ได้นะครับ ให้เราไปแก้ ตรง permission ของไฟล์ก่อน คลิกขวาที่ไฟล์ configuration.php นะครับ แล้วก็เลือกสุดท้ายเลยสิทธิ์การเข้าถึงไฟล์ แก้เป็น 777 นะครับ เสร็จแล้วเข้าที่ global configuration ใหม่ ครับแก้ตรง ที่อยู่ใหม่ ตรง path ใหม่นะครับ โอเค path log แล้วก็ ตรง temp folder แล้วก็ save and close โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยวิธีการ อัปโหลดไฟล์จาก เครื่องเราขึ้นเครื่อง Server นะครับ